ข้าวเที่ยงอีกแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่งแน่ค่ะเนี่ย มื้อนี้นะ <laughs> ยังติดใจทอดปลาแดกนะคะ นี่ เบิ่งค่ะ เบิ่ง เบิ่งนี่ จักจั่นที่พากันไปไต่มาเนี่ย เบิ่งแน่ค่ะ ฝีมือล้วนๆ นะคะ ไปไต่กับน้องกิ๊กสองคนนะคะ อันนี้ก็คือแกงหน่อไม้ แกงสดๆ ร้อนๆ เลยนะคะ แกงกินเองเลย แล้วก็ผักกับ มาเบิ่งแน่ค่ะ จ้ำปลาแดกเด้มื้อนี้ มื้อนี้ปลาแดกบ่แม่นปลาแดกจ้ำเด้ค่ะ แต่ว่าเป็นปลาแดกที่กินเป็นตอน นี่ค่ะ นะ พุ้นนะ เบิ่งบักพริกค่ะ ทอดหอม ขาดบ่ได้ค่ะนี่ ใบมะกรูดทอด พริกอ้วนทอดให้แซ่บ ตามด้วยพริกทอด แซ่บ ผักกับนำแน่ค่ะ กินหยังก่อนเลยนี่ เบิ่ง เบิ่งค่ะ จักจั่นทอดด้วยความภาคภูมิใจ แซ่บ แล้วก็โรยรสดีนำจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ ขอบอกเลยว่าแซ่บเวอร์อีหลีค่ะ แซ่บเหมือนกันน่ะ แกงหน่อไม้เหมือนกันบัดนี้ แกงหน่อไม้เนี่ย ทำเองกินเอง ไข่มดแดงก็พ่อใหญ่มาให้ แซ่บ แซ่บเลยขอบอกค่ะ คือคำใหญ่ๆ ค่ะเบิ่ง ปลาแดกมื้อนี้บ่ได้จ้ำเบะเด้อค่ะ แต่ว่าเป็นแบบ เอาโป้แนบค่ะ ปลาแดก <coughs> ได้ สำลัก ตายคาคอเลย กินโป้แนบค่ะนี่ แซ่บ ผักกับหลายๆ ค่ะ ต้นหอมนี่กินลงไปเด้อค่ะเด้อ เบิ่งแน่ต้นหอมเนี่ย มันสามารถที่จะต่อต้านอนุมูลต่างๆ ได้หลายอย่างเลย รู้สึกว่าตั้งแต่กินต้นหอมมานี่แหมค่ะ เป็นหวัดเป็นไข้ก็บ่เคยเป็นจักเทื่อ แซ่บ เอาจักจั่นอ่างอีกก่อน แซ่บ เอาค่ะ พอก่อนเนาะ จะได้ตั้งใจกินบัดทีนี้ค่ะ แซ่บ